กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับอยู่กับผมกันเองนะ วันนี้อยู่กันในเกม Roblox Map Build a Boat for Treasure อีกนั่นเอง วันนี้ไม่ได้พามารีวิว ลิฟต์นะครับ ก็รีวิวนิดหน่อย นิดเดียวเพราะว่าสร้างมาก็นิดเดียวแล้วก็จะเลิกสร้างลิฟต์แล้วนะครับ เลิกแล้ว โอเค มาดูลิฟต์ก่อนดีกว่า เรารีวิวลิฟต์เพิ่มมานิดหน่อยฮะ เราโหลดนานมาก เราโหลดแป๊บนึงครับ เราโหลดโอ้โน โอเคฮะโหลดเสร็จแล้ว อันนี้เลยรถหน้าตา ไม่ค่อยดีนะ โอเค ใช้ได้นะรถนี้ใช้ได้ มานี่เลย ขอใช้หน่อยเงียบ สมดุลด้วยถอยหลัง ไม่หนักไม่เบาเกินไปกลางๆ มีเสาไฟด้วยฮะ เสาไฟ อันนี้ก็เป็นทางเดินนะ ทางเดินเก่าเลย แล้วก็เพิ่มห้องฟิตเนสออกมา สูงเข้าไกล อันนี้ก็เป็นที่ซิทอัพนะ ที่ซิทอัพ อันนี้ก็เป็นดัมเบล แล้วก็ลู่วิ่ง มีแค่นี้แหละฮะ แล้วก็ update ข้างบนหน่อยนึง อันนี้เดี๋ยวค่อยมาใหม่นะ เดี๋ยวค่อยลงมาพูดอีกทีนึง ขึ้นไปก่อน ลิฟต์ก็เหมือนเดิมฮะ มีอะไรเปลี่ยนแปลง ห้องนอนเปลี่ยนไปฮะ ตรงนี้เป็นห้องนอนฮะ แล้วตรงนี้ก็เป็นห้องเล่นเกม มีเพย์ 5ด้วย โอ้ ทำไมคอนโซลมันเล็กขนาดนี้ ทำไมคอนโซลมันใหญ่ขนาดนี้เนี่ย แล้วก็มีโทรศัพท์นะครับ อันนี้ก็เป็นห้องเล่นเกมในห้องนอนนะ ห้องนอนก็ขยายใหญ่ขึ้น นิดนึง ห้องครัวก็ไม่มีอะไร update แล้วนะฮะ จำได้ว่าเพิ่มไมโครเวฟกับที่ปิ้งขนมปังมา แล้วก็ มีดกับเขียง ปิดประตู บ้านนี้มันเหลี่ยมไปนิดนึงนะ โอเค แล้วก็ขึ้นไป มันเหลี่ยมเยอะเลยแหละ มันเหลี่ยมทุกซอกทุกมุม โอเค ขึ้นมา อันนี้เป็นเครื่องบินกากๆนะฮะ เครื่องบินกากๆ มีใบพัด เอ้ยไม่ใช่ มีปีกนิดหน่อย ไปเลย บินไปข้างล่าง ความพิเศษคือมันตั้งได้ฮะ ฟิปขวดได้ แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็บิน ก็เปิดเสียงเบา โชคดีไป ถ้าไม่งั้นมันจะได้ยินแต่เสียงเครื่องบินนะ โอเค แล้วก็รีวิว ของลับ เดินช้าไม่มีลูกอมด้วยมาไม่ทันลูกอม นี่ก็เป็นเรือนะฮะ เรือ ปุ๊บ กดลงไป นี่เลย นี่เรือผมเอง โอเค ก็ขับได้นะฮะ ไม่ล้มด้วยนะฮะ ถึงจะมีพื้นแค่นี้แต่ก็ไม่ล้ม แต่มันไม่ทนเลยฮะ กลับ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  โอเค ก็มีแค่นี้ฮะ เดี๋ยวโชว์กลไกยกเรือขึ้นมาก่อน โหลดลิฟต์มาใหม่ เห็นบล็อกไม้ลอยๆอยู่ตรงนี้ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะฮะ Loading Simulator เดี๋ยวข้ามไปตอนโหลดเสร็จแล้ว โอเคฮะ โหลดเสร็จแล้ว แล้วก็นี่ก็เป็นเรือนะ ก็เป็นกลไกพิสตันง่ายๆนะฮะ เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างก่อนดีกว่า นี่ฮะ ก็เป็นพิสตัน3อันดึงขึ้นมา ดึงไอ้ตรงเสาตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็ลบเสาตรงนี้ออกเพื่อขับต่อ โอเค อันนี้ก็เป็นทั้งหมดที่ update ลิฟต์นะฮะ update ลิฟต์ ต่อไปก็เป็นบ้าน บ้านแบบ บ้าน ก็ไม่รู้ อึ๊บ โหลดบ้าน ใช้เวลาโหลดสั้น ดิ้ง นั้นด้านนอกนะ ด้านนอก เป็นอย่างนี้ ซูมกันไกลก็เป็นอย่างนี้นะ วืด โอ๊ย ลิฟต์ลืมรีวิวอีกอย่างหนึ่ง เปิดเข้ามานะ ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะ ห้องนั่งเล่นที่มีทั้งห้องครัว นี่ และตรงนี้เป็นโค้งครับ ตรงนี้เป็นโค้ง อันนี้เป็นห้องนั่งเล่นนะ อันนี้คือที่ดูทีวี โซฟาดูทีวี อันนี้ก็เป็นห้องครัว โซนครัวนะฮะ จริงนะ มีเหมือนกันทุกอย่าง แทบทุกอย่าง อันนี้ก็เป็นเตาอบ เตาอบหน้าตาเหมือนอันนี้เลยอะ ช่างมัน อันนี้ก็เป็นซิงห้องน้ำนะฮะ ฝักบัว เข้ามาอาบน้ำ มองในนี้ ทะลุแมปได้นะ เห็นก้อนเมฆเลย อันนี้ก็เป็นโถส้วมนะ อันนี้เป็นอ่างล้างหน้าปกติ ปิดไป ขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า มีพรมด้วย นี่เป็นสระน้ำนะ สระน้ำต้องมีหลังคาปิด ตุ๊บ ว่ายน้ำได้ บล็อกหลักๆก็จะใช้เป็นบล็อกคอนกรีตนะครับ อันนี้ก็เป็น ชั้นวางของ วางตุ๊กตา แล้วก็วางดาบ มีรูปภาพด้วยจะได้ไม่ว่างเกินไป เดี๋ยวไปตกแต่งรูปภาพเพิ่มดีกว่า ตกแต่งในคลิปนี้ไปเลยแล้วกัน ใส่ หัวไม้มา ห้องนี้ไม่มีทีวี แปลกดีเหมือนกัน ปรับเป็น0ขึ้นมาแบบนี้ โอเค ต่อไปก็เป็น บล็อกน้ำแข็ง มับเขาให้ มับเขาให้ เป็นพื้น สีฟ้า นี่แหละ โอเค รูปภาพก็คล้ายๆกันนะ ไม่มีอะไรมาก เป็นแนวสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม แค่เพิ่มเพื่อไม่ให้มันดูว่างแค่นั้นเอง เดี๋ยวอันนี้เป็นสี เหลือง อันนี้สีเขียวดีกว่า เขียว โอ้ไม่ มัน โอเค อันนี้ก็เป็น สีแดง มันหนาไป โอเค ไม่ โอเค ไม่กระพริบ โอเค เซฟไปก่อนเลย เซฟ ปุ๊บ และนี่ก็เป็นถ้วยรางวัลฮะ ชั้นวางของ อันนี้ที่เห็นเป็นอิฐอันนี้คือ มันคือหนังสือนะ โรเพเป็นหนังสือ อันนี้ก็เป็นห้องเล่นเกม CPU แล้วก็หน้าจอคอม แล้วก็ใช้บล็อกบิกแทนคอม เขาเรียกว่าเป็นพิมพ์ อันนี้ก็เป็นไฟ RGB อันนี้ก็เป็น ห้อง มันเป็น ไม่รู้เป็นห้องว่างๆนะเป็นที่ว่างๆตกแต่งด้วย อันนี้เลย เป็นรั้วกระจก เดี๋ยวจะไปสร้างใน Minecraft ต่ออยากรู้จะเป็นยังไง โอเคครับก็เป็น อีกอย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยสำคัญมากเท่าไหร่ของ ลิฟต์โอเคกลับมาอีกทีแล้วกันตอนโหลดเสร็จ โอเคฮะก็โหลดเสร็จแล้วแล้วก็มีเพื่อนบ้านมา1คนนะครับ โอเคแล้วก็ขึ้นไปข้างบนเองโอ้จะ10 นาทีแล้วคลิปนี้โอเคสุดยอดไปเลย ห้องนี้ห้องนั่งเล่น นี่มีกล้องส่องมีกล้องดูดาวด้วยนะปรับเป็นตอนกลางคืนก่อน Daylight ปึ๊บ แล้วก็ดูดาว เป็น <laughs> อันนี้คือฟีเจอร์เล็กๆในบ้านนี้นะ กล้องส่องทางไกล ตรงปากกล้องก็จะเป็นอย่างนี้นะแล้วคนเมื่อกี้เขาหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้อยู่ตรงนู้น โอเคก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับขอบคุณครับผมแล้วไปเจอกันอีกทีในเกม Minecraft สำหรับบ้านอันใหม่นะครับบ๊ายบายครับ